สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีสิงห์เข้าสู่การทำนายไพ่ทาโร่ใน Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by ครูเอกค่ะ คลิปนี้เป็นการเช็คดวงประจำสัปดาห์นะคะ วันที่ สามถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมเดือนที่ สิบ ของปี หกสี่ นี้นะคะ เป็นไตรมาสที่ สี่ เริ่มต้นไตรมาสที่ สี่ ของปี หกสี่ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เจาะกันแบบชัดๆลึกๆนะคะ ว่าในสัปดาห์แรก ของเดือนตุลาคม ชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์การทำนายไพ่จะออกมาในรูปแบบใด เรามาดูเลยนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ โอ้ Queen of Cups เจ็ดถ้วย สองถ้วย สิบไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า สี่เหรียญ ไนท์เหรียญ อัศวินถือเหรียญ สามไม้เท้า The High Priestess ราชินีพระจันทร์ และสุดท้าย สองเหรียญค่ะ ในสัปดาห์แรกนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณจะสบาย มีแววว่าคุณจะ สุขกายสบายใจอยู่บ้านนะคะได้ทำ กิจกรรมอยู่บ้าน บางคน บางคนจะ work from home นะคะ หาเงินได้จากบ้าน บางคนก็จะเป็นลักษณะของการที่ได้อยู่ดูแลบ้านนะคะ ได้บูรณะตกแต่ง รีโนเวท หรือปรับปรุงโยกย้ายต่างๆนะคะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆภายในบ้าน ได้ทำอาหารดูแลคนในครอบครัวนะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ คนที่มีครอบครัวก็จะ ได้ทำอะไรเพื่อ เพื่อความสุขของคนในครอบครัวได้ดูแลกันนะคะ ถือได้ว่ามีความสุขมากกับการที่คุณได้อยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัวนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้สัปดาห์แรกเนี้ยคุณเจ้าโปรเจกต์มากๆเลยนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ใน ความคิดของคุณ คุณเจ้าโปรเจกต์ คุณอยากทำนู่นทำนี่นะคะ หรือว่าคุณมีโอกาสหลายๆโอกาสเข้ามา ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ตอนนี้คนโสดอาจจะคุยกับคนหลายคนอยู่นะคะ คนมีคู่ถือได้ว่าคุณอยู่ในช่วงของ ความสุขนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกัน ได้ไปเที่ยวนะคะ หรือคุณอาจจะได้ออกเดทกันนะคะ สำหรับคนที่มีแฟน คนมีคู่คุณถือได้ว่าคุณจะได้ใช้เวลาแห่งความสุขร่วมกันนะคะ ช่วงนี้ความรักราบรื่นนะ ช่วง ช่วงนี้ความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะโรแมนติกสวีทหวานนะคะ แล้วก็เอาอกเอาใจดูแลกันเป็นอย่างดีค่ะ นะคะ ส่วนเรื่องของการงานนะคะ การงานช่วงนี้งานเยอะนะ สัปดาห์แรกของตุลาเนี่ยงานเข้ามาเยอะนะคะ ก็มีเรื่องรับผิดชอบเยอะทีเดียวเลยนะคะ จะต้องแบบว่าอาจจะบางคนอาจทำ โอ ที นะคะในช่วงนี้หรือบางคนอาจจะต้องแบบว่าอยู่ในที่ทำงานนะค่อนข้างนานนะคะ ใช้เวลากับการทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยนะคะ คุณเป็นคนขยัน คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ดังนั้นเนี่ยเจ้านายนะคะ อาจจะมอบงานให้คุณรับผิดชอบเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวเลย แต่มันจะส่งผลดีนะ ส่งผลให้คุณได้เงินเยอะขึ้นนะคะ การเงินเข้ามือเยอะขึ้นจากการทำงาน การทำธุรกิจของคุณนะคะ การเรียนก็โดดเด่นนะ ช่วงนี้ก็ถือได้ว่าใกล้สอบแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็ต้องทุ่มเทให้กับการที่จะต้องอ่านหนังสือ จะต้องเตรียมตัวสอบนะคะ ก็ถือได้ว่าผลที่จะออกมาก็น่าจะ พึงพอใจทีเดียวเลยนะคะ ดังนั้นผลของการทำงานการทำธุรกิจ หรือการเรียนของชาวราศีสิงห์ในช่วงสัปดาห์แรกของตุลาเนี่ย คุณจะ ทุ่มเททำงานและงานจะออกมา ดี ผลสำเร็จของการทุ่มเทของคุณนั้นคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณได้ ลงแรง ไปนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณจะหาเงินได้และเก็บเงินได้นะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะ ที่การที่คุณเนี่ยรู้จักประหยัด นะคะ มัธยัสถ์อบออมนะคะ ไม่จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย รู้จักค่าของเงินมากยิ่งขึ้น การ save เงิน save money ของคุณส่งผลให้คุณอาจจะได้มีทุนในการไปต่อยอดทางธุรกิจนะคะ คุณอาจจะทำงานหลายๆอย่าง ทำธุรกิจหลายๆตัว มี product หลายๆตัวอยู่ในมือนะคะ แล้วคุณเองคุณก็ได้เงินมา คุณก็เก็บสะสมแล้วเอาไปต่อยอด ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ใครที่ชอบเอ่อทำงานทำธุรกิจเนี่ย คุณทำได้นะ คุณเอาเงินเก็บมาลงทุนนะคะ ช่วงนี้ถือได้ว่าดวงด้านการลงทุนด้านการหาเงินช่องทางของคุณน่ะ มันเปิดแล้วนะคะ ลงทุนทำธุรกิจ ลงทุนทำอะไรเล็กๆไปก่อนก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองนะคะ เพื่อเป็นการสร้าง connection สร้างประสบการณ์นะคะ ช่วงนี้น่ะการติดต่อประชาสัมพันธ์การสื่อสารของคุณค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมี connection มากขึ้น มีลูกค้ามากยิ่งขึ้น มีคนที่จะเชื่อถือนะคะ ใน Product ในแบรนด์นะคะ ในผลงานของคุณมากยิ่งขึ้น ถ้าจะหา ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นขายประกันนะคะ ขาย เอ่อ ออนไลน์ หรือจะเป็นลักษณะของงาน งานที่มีการติดต่อนะคะ งานที่มีการเจรจา งานที่มีการประชาสัมพันธ์ การ present ต่างๆ ช่วงนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงโอกาสทองที่คุณจะหาลูกค้าได้ง่ายนะคะ คัดเลือกลูกค้าเกรดดีๆ แล้วลุยเต็มที่เลยค่ะ คุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ดวงของคุณมีเสน่ห์มากๆ โดยเฉพาะผู้หญิงนะ ผู้หญิงราศีผู้หญิงราศีสิงห์นะคะ และลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้เนี่ยถือได้ว่าดวงคุณน่ะจะมีเสน่ห์อันลึกลับเหมือนแสงจันทร์ละมุนเย็นและน่าดึงดูดนะคะ คุณจะสามารถที่จะใช้เสน่ห์ของคุณน่ะในการในการที่จะไปเจรจาหาลูกค้านะคะ เพื่อให้คนที่คุณไปติดต่อด้วยนั้นน่ะใจอ่อนนะคะ สามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจของเขาให้อุปถัมภ์ให้ช่วยเหลือให้ซื้อสินค้าของคุณนะคะ ดังนั้นน่ะเกณฑ์การที่หาเงินของคุณ การงานจากการหาเงินของคุณมาจากการเจรจา มาจากเสน่ห์ มาจากบุคลิกภาพที่น่าดึงดูดใจและน่าเชื่อถือนะคะ ดังนั้นเงินทองจะไหลมานะคะ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์เนาะ โอกาสเปิดแล้ว ดวงชะตาเปิดแล้วนะคะ ดวงชะตาแห่งดวงจันทร์เนี่ยเปิดแล้ว ดังนั้นเสน่ห์อันน่าดึงดูดของคุณนั้นนะใช้ให้เป็นประโยชน์ ใช้ในเรื่องของการทำงาน ใช้ในเรื่องของการติดต่อเจรจาธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ อยากจะขออะไรนะคะ อยากจะหาลูกค้าทำได้เลยนะคะ โอกาสดีโอกาสเปิดเงินมาแล้ว ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก ยิ่งพูดแล้วยิ่งได้เงินนะ เป็นประเภทนี้นะคะ นักประชาสัมพันธ์ครูบาอาจารย์นะคะ หรือคนที่เป็นนักพูดนะคะ เป็นโค้ชไลฟ์โค้ชต่างๆ ช่วงนี้เนี่ยหาเงินได้เยอะเลยนะคะ ยิ่งขยันมากยิ่งได้มากนะคะ โอกาสที่จะได้เงินทองมาจากการเจรจาพูดคุยและการใช้เสน่ห์ของตัวเองนะคะ เสน่ห์ในที่นี้หมายถึงรูปลักษณ์ที่ดูดี รู้จักการแต่งหน้าแต่งตัวแต่งกายให้สุภาพสะอาดเหมาะกับกาลเทศะนะคะ การพูดการจาที่รู้จัก ใช้คำพูดอะไรเหมาะอะไรควร การพูดเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยนะคะ ในไพ่ใบนี้ถือได้ว่าพูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดดีแล้วทำเงินทำทองนะคะ รู้จักศิลปะในการเจรจาคุณก็จะทำเงินได้มาก ร่ำรวย ไม่ต้องออกแรงเยอะค่ะ แค่พูดดี รู้จักใช้คำพูด เงินทองก็จะหลั่งไหลมา หาเงินได้ง่ายนั่นเองนะคะ ช่วงนี้โอกาสเปิด ดวงความรักก็ดี ดวงการงานก็พุ่ง ไพ่เสียไม่มีเลย ดวงดีมากๆ ในสัปดาห์แรกของตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์คุณเนี่ย ปากเป็นเงินเป็นทอง ความรักส่งเสริมความรักมีความสุขงานเยอะงานมากครอบครัวมีความอบอุ่น ครอบครัวดูแลกันได้เป็นอย่างดี ไม่มีการละหองละแหงครอบครัวอบอุ่นนะคะ ส่วนสุดท้ายแล้วคือการเงินที่ได้มาน่ะคุณจะมีการหมุนเวียนการเงินนะคะ เงินที่คุณได้มาคุณจะมีการนำไปใช้จ่ายในเรื่องของเอ่อความรับผิดชอบต่างๆ และนำมาต่อยอดนะคะ เป็นประเภทซื้อมาขายไปก็ได้ ดังนั้นน่ะพลังงานไพ่ของชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ในช่วงสัปดาห์แรกของตุลา สามถึงเก้า ตุลาเนี้ยพลังงานดีมาก พอพลังงานดีแบบนี้ถือว่าดวงเปิดโอกาสเปิดทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวราศีสิงห์คุณทำเต็มที่เลย อะไรที่คุณตั้งใจไว้แล้วคุณลงมือทำสำเร็จแน่นอนนะคะ อย่าไปเป็นแบบว่ามัวแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำอันนั้นก็เป็นฝันที่เลื่อนเลื่อนลอยไม่สำเร็จนะคะ ขอให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยทุ่มเททำให้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้โอกาสเปิด อยากจะไปง้อแฟนใครที่มีปัญหากับแฟนง้อแฟนโอกาสเปิดแล้ว โอกาสที่จะได้กลับคืนมานะคะ ใครที่ยังไม่มีคู่ไม่มีแฟนนะคะ ในช่วงนี้ปรับปรุงบุคลิกภาพของตัวเอง ให้ดูดีมีเสน่ห์นะคะ พูดจาดีๆ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ คุณมีโอกาสได้ที่จะได้พบคู่ครองต้องใจ ได้พบคู่ ได้พบความรัก ได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ มีโอกาสมีคนเข้ามาคุยหลายคนให้คุณได้เลือก ก็เลือกดีๆก็แล้วกันนะคะ ระวังจะเป็นเลือกมากมักได้แลกก็ต้องเลือกดีๆนะคะ เลือกคนที่เขาจริงใจดูที่คำพูดนะคะ เอ่อ action speak louder than word คำพูดของเขาน่าเชื่อถือได้หรือไม่อยู่ที่การกระทำค่ะนะคะ การกระทำเสียงดังกว่าคำพูดเนาะ ส่วนเรื่องของการงานถือได้ว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานไปยิ่งทำมากยิ่งได้มาก ได้รับผลตอบแทนมากนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าไพ่ออราเคิลนะคะ อยากจะให้คำปรึกษาชี้แนะอะไรกับชาวราศีสิงห์บ้าง ให้ออราเคิลนะคะ บอกกับชาวราศีสิงห์ว่า ให้คุณ ให้คุณเนี่ยใช้พลังอย่างเต็มที่เลย ก็ตรงกับไพ่ใบนี้นะคะ ใช้พลังอย่างเต็มที่ ใบนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย ตรงกัน ทุ่มเทนะคะทำอย่างเต็มที่ผลลัพธ์ที่คุณจะออกมาถือได้ว่ามันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณทุ่มเทไปนะคะทำอะไรก็ทำให้สุดทำให้เต็มที่แล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่เต็มที่เช่นเดียวกับที่คุณทุ่มเทไปค่ะ สำหรับใบนี้นะคะก็คือ ให้ทำตามเสียง ในหัวของตัวเองก็คือให้ทำตามเสียงในหัวใจที่เรียกร้องนะคะให้ทำตามเสียงที่หัวใจเรียกร้องนะคะคุณต้องการอะไร เสียงในใจของคุณเรียกร้องว่าอะไรเรียกร้องว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานนะคะคุณก็ตั้งใจเลยค่ะทำอย่างเต็มที่พุ่งเป้าไปนะคะที่ความสำเร็จนะคะไปตามเส้นทางสู่ความสำเร็จคุณอยาก ปลดหนี้ให้ได้คุณก็พุ่งเป้าไปเลยค่ะว่าคุณจะทำยังไงให้ปลดหนี้ได้เก็บเงินทำงานหาเงินมาเก็บเงินส่วนหนึ่งใช้หนี้ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีความเชื่อมั่นนะคะว่าคุณจะต้องทำได้ มีความ ทุ่มเทนะคะในเป้าหมายของตัวเองแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ ใบนี้นะคะใบนี้ก็คือ trust in the unknown บางทีคุณก็ ไม่รู้อ่ะคุณไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าคุณไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์มีจริงไหมแต่เขาบอกว่าให้คุณเชื่อในสิ่งที่มันมองไม่เห็นมันมันจะรู้สึกอยู่ในหัวของคุณอยู่ในหัวใจของคุณในเซนส์ของคุณค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นบางคนเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่มีเซนส์นะมีสัมผัสที่หกนะคะชาวราศีสิงห์บางคนเนี่ยจะเป็นลักษณะตากระตุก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 โอ๊ยตาซ้ายกระตุกตุกกระตุกกระตุกอ่าขวาร้ายซ้ายดีคุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนฝันอ่าฝันว่าได้อุ้มเด็กตัวอ้วนพีเลยขาวจั๊วเลยอ้วนเลยแล้วเด็กเนี่ยอึลดมืออย่างเงี้ยนะคะก็หมายความว่าคุณจะได้ลาภคุณจะได้โชคคุณจะได้เงินนั่นเองนะคะให้เชื่อในสิ่งที่มันมองไม่เห็นนะคะแต่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มันเป็นสัมผัสที่หกนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ ไพ่ Oracle Angel นะคะเบื้องบนนางฟ้าอยากบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของความรักบ้าง ในเรื่องของความรักนะคะก็คือบอกว่า ก็ทำชีวิตคู่ทำชีวิตรักของตัวเองนะคะก็ต้องให้ลงทุนนะคะ นะคะลงทุนทำลงมือให้เวลานะคะก็มีทั้ง ให้ทั้งเวลาแล้วก็ให้ทั้งความใส่ใจกับความรักนะคะใครที่ ไม่ค่อยมีเวลาทำแต่งานนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ไพ่บอกว่าให้ใช้เวลาแล้วก็ให้ใช้การกระทำนะคะ Work ก็คือให้ทำงานกับความรักของคุณนะคะ work in your love life นะคะ ก็คือให้ใช้เวลาแล้วก็ให้ใช้ การกระทำไปกับ ไปกับความรักชีวิตคู่ชีวิตรัก ก็คือให้คุณให้เวลากับคู่ของคุณน่ะให้เวลากับครอบครัวนะคะ แล้วก็เคยสัญญิงสัญญาอะไรไว้ก็ทำตามสัญญาซะนะคะ มีหน้าที่อะไรที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ต้องทำคุณก็ทำซะเต็มที่นะคะ ให้คิดซะว่าเราทำวันนี้เหมือนเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของเรา ถ้าคุณทำได้นะ คุณจะไม่เสียดายอะไรเลย เพราะคุณทำดีที่สุดแล้วในวันนี้นะคะ พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น no สน no care แล้วค่ะ เพราะวันนี้ณทีนี้คุณทำดีที่สุดแล้ว ทำดีที่สุด ให้เท่ากับว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต แล้วคุณจะไม่เสียดายอะไรอีกแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไป soulmate เรื่องของความรักก็คือ อ่ะ ตอนนี้ yes this is your soulmate ตอนนี้ถ้าคุณเจอใครพบใครนะ ให้เชื่อว่าคนคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณละ แล้วให้คุณเนี่ย ลงทุน work in your love life นะคะ ให้คุณทำงานหนักมากๆกับความรักของคุณทุ่มเทให้สุดๆนะคะ ทำให้ดีที่สุดแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณก็จะไม่เสียใจแล้ว ถึงแม้ว่าผลออกมาจะดีหรือไม่ดี แต่คุณก็จะไม่ต้องมานั่งเสียใจแล้วค่ะ ว่าคุณแหมฉันไม่น่า ไม่น่าเลย ฉันไม่น่าที่จะแบบว่า ไม่มีเวลาให้กับเขา เราน่าจะแบบเติมตรงนี้ให้เขาอีกสักนิด เราน่าจะให้เขาตรงนี้นะ เราน่าจะไปกับเขานะ เนี่ย ใช้เวลาที่อยู่ด้วยกันให้อย่างเต็มที่ แล้วคุณจะไม่ต้องมานั่งเสียใจว่า ทำไมเราไม่ทำนะ ทำไมเราไม่ให้นะ ทำไมเราแบบอะไรทำไมเนี่ย ทำไม ทำไมจะต้องมาถามตอนที่มัน มันไม่ ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ ตอนนี้คุณยังเหลือคนรักอยู่ คุณทำให้เต็มที่นะคะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นผลของมันอะแล้วคุณจะไม่ต้องมานั่งเสียใจแล้วนะคะ ก็ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าทำเต็มที่ในเรื่องของความรัก อย่าง อย่าง อย่างอาจารย์เอง อาจารย์ก็เชื่อในผลของการกระทำนะ ถ้าในเมื่อเรา เราทำดีที่สุดแล้วอะเหมือนเราปลูกต้นไม้อะเราปลูกต้นไม้เราดูแลมันดีที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะต้องเจริญเติบโตงอกงาม ใช่ไหมคะ ถ้าตามธรรมชาติมันไม่มีอะไรมาแทรกเปลี่ยนแปลง มันไม่มีหนอนมากิน มันไม่มีแบบว่าน้ำมาท่วมมันนะ ถ้าไม่เกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรเนี่ย ผลของมันก็จะต้องเจริญงอกงามและออกดอกออกผลให้เรากินได้ชื่นใจได้อิ่มท้อง ได้เสพสุขกับสิ่งที่เราสร้างสิ่งที่เราทำใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันจะเกิดอะไรอุบัติเหตุมากลางทางเนี่ยนะคะ อันนั้นคือสิ่งที่ uncontrol นะคะ lose control เลย มัน มันควบคุมไม่ได้นะคะ อันนั้นก็ ช่างมัน มันควบคุมไม่ได้นะคะ ทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วเราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจแล้วนะคะ อ่ะ ใบสุดท้ายค่ะ คือใบนี้นะคะ romantic feeling Your feeling are real and worth exploring นะคะ ก็คืออารมณ์ที่เราจะโรแมนติกกันนั่นน่ะ มันเป็นอารมณ์ที่เราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะไปค้นหาได้ การค้นหาความโรแมนติก การค้นหาความดึงดูดของกันและกันนะคะ ก็ให้เวลา flirt กันบ้าง ให้เวลาโรแมนติกกุ๊กกิ๊กกันบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าคนรักกันแล้วมัวแต่ทำงานไม่มีเวลาให้กัน เราควรมีเวลาให้กันเพื่อที่เราจะได้ ทำให้ความรักความโรแมนติกของเรานั้นน่ะมันงอกงามมันเบ่งบานมันสวยงามเป็นการชาร์จพลังให้กันและกันนะคะเอาละค่ะ ก็คงจะจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามากดติดตาม ใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็ขอฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ มารับพลังบวกการอ่านหน้าไพ่จากพลังงานของธรรมชาติพลังงานแห่งจักรวาลส่งผ่านหน้าไพ่สื่อผ่านการอ่านหน้าไพ่ให้กับคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้คุณทุกคนมีความสุขและไพ่ออกมาดีมากๆพลังงานบวกนี้ ชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์รับไปเต็มที่มีความสุขใจ มีความเบิกบาน มีกำลังใจใช้ชีวิตให้สุดในวันนี้แล้วคุณจะไม่เสียใจอะไรอีกแล้วในวันข้างหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ